สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสสอสมครับ จากที่หมอชาติได้ทำคลิปมา มีคำถามจากพี่น้องอสสอสมครับ คำถามแรกพี่น้องอสสอสมถามว่า คู่สมรสจะสมัคร สมาชิกฌกสอสมได้เมื่อไหร่นะครับตามที่หมอชาติได้ทำคลิปไปนะครับ คู่สมรส สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ต้องผ่านมติที่ประชุม ฌกสอสมรับรองก่อนนะครับ คราวนี้ที่ประชุมฌกสอสมเนี่ยยังไม่เกิดการประชุมขึ้นนะครับซึ่งตามกำหนดแล้วจะประชุมกันเมื่อประมาณเดือนพฤษภาแล้วก็เลื่อนมานะครับเนื่องจากโควิด -19 ระบาดก็เลื่อนมามิถุนายนและก็ขณะนี้ก็ทราบว่ายังไม่มีกำหนดนะครับก็เลื่อนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ ได้กำหนดวันประชุมเมื่อไหร่แล้วนะครับ ก็จะต้องมีการขอมติให้คู่สมรส สามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้ก็จะสามารถเริ่มสมัครได้นะครับดังนั้นนะครับให้พี่น้องรอไปก่อนนะครับเหตุที่รอไปก่อนก็เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 นะครับเพราะว่าโควิด -19 เกิดการระบาดและก็ เป็นไปในหลายพื้นที่ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ดังนั้นข้อบังคับของฌกสอสม ต้องประชุม นะครับในที่ประชุมใหญ่ไม่สามารถที่จะประชุมซูมหรือว่าประชุมออนไลน์ได้นะครับดังนั้นนะครับ ฌกสอสมจึงเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับหากว่ามีกำหนดประชุมเมื่อไหร่แล้วนะครับทางสมาคมก็จะแจ้งสมาชิกนะครับเพื่อทำการประชุมใหญ่แล้วก็ นำวาระ คู่สมรสอสม เข้าสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้นะครับถ้ามติที่ประชุมรับรองนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ เรื่องที่2นะครับ พี่น้องอสสอสมถามกันมามากเลยนะครับเรื่องบัตรสมาชิกฌกสอสมจะได้เมื่อไหร่นะครับ ตามที่หมอชาติได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่าบัตรฌกสอสมนะครับต้องติดต่อที่รพสตหรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับที่ต้นสังกัดนะครับดังนั้นนะครับ พี่น้องที่ยังไม่ได้บัตร ให้พี่น้องติดต่อที่รพสตต้นสังกัดนะครับ หรือว่าอีกที่หนึ่งก็คือ ศูนย์ประสานงานฌกสอสมประจำจังหวัดของท่านนะครับให้ท่านโทรไปที่สสจนั่นเองนะครับเขาจะต่อสายไปยัง งานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการนะครับซึ่งเป็นกลุ่มงานที่ดูแลรับผิดชอบอสมจากนั้นท่านก็สอบถามแล้วก็ขอไฟล์บัตร ฌกสอสมได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะดำเนินการ ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลให้นะครับ แล้วก็เรื่องที่3นะครับสำหรับ พี่น้องอสสอสมที่ถามกันเข้ามานะครับว่าลาออกจากอสมแล้ว สมาชิกภาพการเป็นฌกสอสมยังอยู่หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือ ยังอยู่ครับเมื่อพี่น้องอสมนะครับลาออกจากอสมนะครับแต่ว่าสมาชิกภาพการเป็นสมาชิกของฌกสอสมยังอยู่นะครับโดยท่านจะต้องนำเงินเข้าบัญชีนะครับเดือนละประมาณ300 บาทนะครับให้หักทุกเดือนนะครับ สมาชิกภาพของท่านก็ยังอยู่ตลอดไปนะครับจึงแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับ เป็นไงล่ะครับจบคำถามแล้วนะครับ3คำถามที่พี่น้องอสสอสมนะครับถามมาบ่อยที่สุดเลยนะครับหมอชาติก็ทำคลิปเมื่อมาตอบให้พี่น้องอสสมหลายๆท่านนะครับที่อยากจะทราบคำตอบได้ทราบคำตอบกันนะครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ